เอาใหม่หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูน้องแมวค่ะน่ารักมาก โอ้ ดูน้องสิดูน้องสิโอ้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 
อืม อืม อืม
เดี๋ยวต้องให้น้องกินข้าวก่อนนะคะมี3ตัวแต่ตอนแรกมี4ตัวนะคะแต่ว่ามันตายไป1ตัว ข้อผิดด้านเหรอ
ตอนนี้กำลังทำอะไรให้มันกินอะไร
ให้มันกินอาหารนะคะแต่ว่าหัดให้น้องกินอาหารนะคะ
เพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
แม่มัน
เพราะว่าแม่มันไม่ชอบให้กินนม
โอ้ โอ้โอ้ลูก
อืม
อืมอร่อยไหม
เฮ้ยเราต้องร้องเพลงให้มันฟัง
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ร้องเสียงดังลูก
1 2 3หม่ำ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 กู๊ดบอยกู๊ดบอยหม่ำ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 เก่งมากเก่งมากเก่งตั้งจัดไปน้องชาย
อืมเสียงดังมากเลย อืม
ตอนมันนอนแล้วมันนอนแบบเปื่อยเลยทุกคน
มีกี่ตัวคะแมว
3 4ตัวแต่ตอนแรกมันตายไป1 ตัวค่ะ
เหลือ
เนี่ย
เหลือ
แต่4ตัวนี้แปลกกว่าคนอื่นเลยนะคะทุกคนตัวนี้น่ารักด้วยกับตัวนี้กับตัวนี้
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ว่าหนูชอบตัวนี้
โอ้ โอ้โอ้ ไม่ได้ซื้อสลิงมาให้มัน อ่ะลูกกินดีๆลูกกินดีๆอืมอืมอืม สงสัยต้องซื้อสลิงมาให้แล้ว
อุ้ยแม่ให้มันนอนก่อนมันง่วงนอนหรือเปล่า
ไม่กินไม่จุ๊บเอาเลยไม่จุ๊บเอาเลยไม่จุ๊บเลย ระวัง
มานี่มาค่ะ
ระวังมดขึ้นนะลูกไม่ได้เช็ดปากให้มันก่อนพี่ฝนโอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
น้องเป็นไรอ่ะ
<laughs> มันตกใจแม่แม่อุ้มมันมาแรงอ่ะอ่ะลูกอ่ะ อืม
เออกินตอนนี้ก็กินไหมยัง
อืม อืมใช่
มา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 กูไป
เราต้องเอาสลิงฉีดใส่ปากเขา อืม พอละเดี๋ยวเช็ดปากเอา มันไม่ค่อยกิน
ตัวนี้ร้องดังมากน่ารัก
อืม
มานี่มา โอเคค่ะหัดเดินค่ะหัดเดินค่ะเอามานี่ค่ะเอามากูมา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 
เดี๋ยว มดกัดที่นอน
มาวิ่งไม่ดูดูสิ
มันชื่ออะไรบ้างนะพี่ฝนแนะนำชื่อสิ
อุ๊ย อันนี้แตงโมอันนี้ในฟักอะฟักไหน
ฟักไอตัวไอ้หางสั้นๆน่ะ
หางสั้น
เดี๋ยวฟัก
แปรง
แทะแฟงแตงโมค่ะ ฟักแฟงแตงโม หนูไปไหนครับ
ถ่ายไปให้พี่เจนดู
อุ้ยให้มันหัดเดินให้มันหัดเดิน เราต้องไม่ต้องไปกวนมันไม่ต้องไปกวนมัน ให้มันเดินไป
โอ้โหเดินเร็วด้วยนะแม่เอี้ยง
เดินเร็วมันเดินเร็วมาก
ไอตัวนี้เดินเร็วแต่ตัวนี้ทำไมไม่หัดนั่งเลยอะคะ อยากลงเหรออยากลงเหรอโอเคครับโอเค1 2โอเคค่ะ1 2
ชัดเจนได้จะลดปัญหาการ โอ้ทิชชู่แม่อยู่ไหนเนี่ย
หนูช่วยหาไหม
ตอนนี้นะคะ
อยู่ข้างนอก
แตงโมกำลังเดินมาหาเราโอ๊ยเดินกลับไปแล้ว
แตงโมเดินเร็วมากเลย
แตงโมกับ
ดูนี่นะตามไหม
น้องแฟง โอ้แตงโมเดินเก่งกว่าเพื่อนเลยอ่ะ โอ้ยแตงโมแตงโมท้องใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ยำยำ ยำยำไปไหน ยำยำยำไปไหน ไปไหน เดินให้ถึงเส้นชัยเร็วเร็วเร็วถึงเส้นชัยแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ เก่งมากเลย
เดินเก่งมากเลย
เอาเดินมาเอาเดินมาเอาเดินมาเดินมา
โอ้ ยทำไมเดินเร็วจัง
เดินมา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 เอาเดินมา
<laughs>
หาพี่ฝน
มันหาของกินหรือเปล่าพี่เอี้ยง
ไม่มันหาพี่ฝน <laughs> มันยังกินอะไรไม่เป็นเลย
เดินมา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  นี่ต้องใช้นี่ อ๋อ มีใครตีถึงเส้นชัยก่อนอ่ะใครถึงเส้นชัยก่อนอ่ะใครถึงเส้นชัยก่อน
มามาลูกมา
ไอตัวนี้สงสารอ่ะ
อืม
ตึงตึง อ่ะตึงตึงมาเช็ดปากก่อนเร็วเช็ดปากก่อนเร็วแตงโมคะ
อืม
โอ้ยเป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวมดจะกัดนะ
เป็นไรไหม
ไม่เช็ดปากโอ้ยเสียงดังมากเลย
ตัวนี้เสียงดัง
แม่มันไม่ยอมมาเลยเด้อ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตอนกลางวันเขาจะนอนใช่ไหมแม่เอี้ยง
ใช่
เดี๋ยว
เขายังเป็นเด็กอยู่เนาะ
ตึงตึงปะอ่ะตึงตึงปะ
อะไร มานี่มานี่แตงโมมานี่มาลูกมา
บี
ฝนอุ่นมันฝนจะทำอย่างนั้นน้องกลัว
มานี่มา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 
เขาก็เหมือนเด็กนั่นแหละ
หนูกลัวมันขู่มากเลย
โอ้โอ้โอ้ อืมสงสารจังเลยอ่ะแม่ไม่ค่อยมีนมให้ใช่ไหม
นั่นไงมันมาแล
โอ้ย้อุ้ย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 เฮ้ยใครเอาลูกฉันมาตรงนี้เอ้ย
วมันมาแล้ว อุ้ยทุกคนดูแมวสิ
ใครเอาลูกฉันมาตรงนี้เอ้ย
มันวิ่งมาหลังตีร่วงเลยแม่
เช็ดก่อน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 
อุ้ยให้ลูกให้มันกินข้าว
ไม่ไม่ไม่ให้มันพี่ฝนไว้ลูกมัน
เหรอ
มันกินหมดห่อหนึ่งแล้ว
อุ้ยเก่งจังเลยเนาะ
พี่ฝนไม่เอา
แล้วมันก็จะไม่กินข้าวมันน่ะ
เฮ้ยมันเห็นแล้วพี่เอี้ยง
แม่ดูแตงโมดิ
ไม่ได้
เอาไหม
<laughs>
ไม่ได้
อวดมันไม่ให้หรอก
แล้วเองก็ไม่สนใจลูกนะเมรอนนะ
อุ้ยต้องรอด้วยขนมมันดิแม่
โอ้ โอ้โอ้
ไม่มีพี่ฝน
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่เอาลูกไม่เอาไปให้ลูกกินนมไป
ไม่ร้องลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเร็วมากเดินเร็วมาก
ไปเลย
อืม อืม มานี่นี่นอนนอนนอนให้ลูกกินนมมานี่นะ
<laughs> คุณแม่คนแล้วยังไม่อันนี้อีก
นอน อืม
ไม่ให้ลูกแม่ดูนี่
นอน
เกาะเสื้อ
อ่ะ นอนอ่ะให้ลูกกินนมก่อน
ให้ลูกกินนม ให้ลูกกินนม
พี่ฝนถอย
ให้ลูกกินนมก่อนอ่ะ
เดี๋ยวมันโดนอันนี้มันก็ลุกหนีอีก
นอนดีๆ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิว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 
โอเคไหม เอามาไว้บนนี้
โอ้ยหิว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 
ดูลูกมันกินดิยุ่ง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 
ให้ลูกกินนมก่อนนะลูกนะอืม อืม อืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิว หิว หิว จะฉีดยาคุมให้มันก็กลัวไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน
ยังไม่ต้องฉีดให้มันกินข้าวได้ก่อน
มันไม่ค่อยมีอ่ะเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำนมอ่ะดูสิ
มันก็ถือว่าอ้วนแล้วนะพี่เอี้ยง
ใช่
ลูกมันอะ
อืม
เพราะว่าแม่ตัวเล็กมาก
แม่รู้จักพี่โปรไหมพี่โปรอื่นทำผม
พี่เปิล
อื่นมีแมวแบบเป็นกรงกรงเลยเด้อหนูว่าเดี๋ยวจะไปให้อาหารแมวเหรอมีแค่หนูคิดว่ามันมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมมันมีแบบกรงเยอะมากเลยอะ
เขาเพาะไว้ขายไงลูก
เอาเหรอ
ใช่ เขาเพาะไว้ขาย
แล้วแมวอ่ะบางตัวน่ารักมากเลยนะ
ใช่
แบบตัวเท่านั้นแหละแล้วมันอ่ะอยู่ในตะ
เขามีแต่แมวพันธุ์ไง
แล้วมันอยู่ในตะกร้าแล้วหนูก็ให้มันอาหารมันมันก็
อืม
แล้วแม่มันแบบ ใจร้ายมากหนูทำเนี้ย ใส่หนูอ่ะ
เหรอ มีกี่ตัว
มันมีหลายตัวเลยหนูนับไม่ถูกเลยมันแบบกงกงอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์อ่ะพ่อพันธุ์อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ถ้ามันเป็นแบบ เฮ้ยอะไรอ่ะแม่
กุญแจ
กุญแจ
ไม่ต้อง ตอนนี้นะคะพี่ฝนตอนนี้น้องกำลังทำอะไรคะ
กินจุกนมของแม่
แม่ชื่ออะไรแม่มันชื่ออะไรตัวนี้นะคะ
แม่ชื่อเมลอนค่ะแม่ชื่อเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่ว่าหนูไม่เอาแมวแล้วกันนะ
ไป
แม่หนูไม่เอาแมวแล้วนะ
กินเนื้อควายดิบ
เขาไม่เคยเห็นกิน
อืม
ดิบดิบ
หนูขอดูด้วยขอดูด้วยเปิดพัดลมให้มันนะ
ล้มควายเสร็จปุ๊บเขาก็หั่น จิ้มกินเลยสดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ด้านชอบอีก โอ้โห กินไปทั้งขาเลยมั้งเอเดนอ่ะ เขาก็บอกอุ้ยระวังพยาธินะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนพื้นที่ทานได้แสดงว่ามันเป็นอาหารเราไม่ได้ทานทุกวัน
แม่มันไปไหน
มันเก่าแล้วมันเก่า
เก่าแล้วเหรอ
มันของปะพุกนั่นแหละ
แต่ว่าผู้อะถอดออกหมดเลยแล้วก็แค่เหลือแค่พัดอะแล้วว่าผู้ก็ไปโดนมันก็เสียก็ซื้อมันมาแบบแรงมาก
ไอตัวสีเทาๆชื่อแตงโมนะคะ
แตงโม
แล้วก็จะมี
ฟักแฟงแตงโม
ฟักแฟง
อันนี้ฟัก แฟงแตงโมค่ะ อันนี้แตงชื่อจะยาวหน่อยแตงโม
แม่นะ
ฟักแฟงแตงโมอันนี้แม่มันชื่อว่าเมลอน
อืม
แต่หนูคิดว่าตัวนี้มันเป็นแบบพันธุ์เลยนะ
<laughs>
มันเหมือนแบบแม่พ่ออันเนี้ยอะไรนะ มันแบบเหมือนพันธุ์มากเลย
สวยเนาะ
ดู
มันต้องขนเหมือนพ่อมันแน่นอนเลยพี่เอี้ยง
ใช่
ก็เหมือน
แต่ถ้าขนไม่เหมือนพ่อก็ดีไปอย่างนะ
อืม
เนาะสะอาดสะอ้านแล้วเนาะ
ใช่
แต่ถ้ามัน
ขาวโบ๊ะเลย
เป็นตัวสีขาวอ่ะนั่นแหละมันก็จะเหมือนของไอแมวของ
ตัวผู้หมดเลยนะทุกคนค่ะ
คอยดูมันจะเป็นป่าหญ้าเลย
แบบดีมาก
<laughs> สีขาวเต็มป่าหญ้าเลย
<laughs>
มันวิ่งไปบ้านหนูหนู
อืม นั่นแหละเดี๋ยวมันจะเป็นเต็มป่าหญ้าเลยทีนี้ อืม
<laughs> เป็นห้าตัวเลยเนาะแม่เอี้ยง
ทุเรียนอ่ะ
ใช่
แม่เอี้ยงมีลูกห้าคนแล้ว
หกตัว
แม่
หกเหรอ
หกก็แม่มันเนี่ย
เออ
พวกนี้สามได้นี่อีกสาม
<laughs>
อุ้ยดูมัน
เออใช่
แม่ดูมันให้ไปกินนมดิมันหันซ้ายหันขวามองอะไรไม่รู้
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ลูก
อ๋อขึ้นหัวกันด้วย แล้วทีนี้ทำเป็นรักเนาะ แล้วทีนี้ก็
<laughs> รักแหละลูกมันก็รักแหละ แต่มันก็ชอบเดิน
แต่ว่ามันเลี้ยงลูกเป็นแต่ของเย เดือยยังไม่เป็นเหรอ
ใช่ลูกมันตายหมดเลย
อ๋อเหรอไม่ใช่ตอนแกฉีดยาเหรอ
ไม่มันออกมาแล้วแต่มันตาย
อ๋อ อ๋อ
ออกมาสี่ตัวเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่แต่ตายหมดเลย
อ๋อ
แล้วแม่มันตายไหม
อืม
แม่มันไม่ตาย
แต่มัน
ดีแล้วไม่ต้องเลี้ยงเยอะ
ใช่
มันตายเองเนาะเราไม่ได้ทำอะไรมันเนาะ
อืม เนี่ยที่ถ้าแกมันออกมามันตายหมดก็รีบฉีดยาคุมให้มันเลยเนาะพี่ตายเพราะว่า
ใช่ ฉีดระงับไปเลย
อืม
ดูมันเลียกะปิลูกมันดิ
ดูดิ <laughs> ไม่ใช่กะปิ
กระจูลูกมัน
ไม่ใช่กระจูมันคือช้างน้อย
อืม
อ๋อเหรอ
ถ้ากะปิเรียกว่า ไม่รู้ ที่เรียกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องเรียก
กะปะ ดี
ดูมันกินนม
ดูมันนวดนมแม่มัน
ออกมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะกิน
ดูเขานวดดูเขานวดนมนะ
ดูเขานวด ดูนวดนมด้วยนะทุกคนน่ารักมากเลย
แต่ ว่าหมาบ้านหนูอ่ะมันยืนกินอย่างเงี้ยเลยนะ
หืม
มันไม่นอนไม่เหม็น
<laughs> ดูเขานวดดูเขานวด
<laughs>
เออ
มันไม่ออกแล้วมั้งเนาะ
อืม
ดูเออดูนวดนวดนมใหญ่เลย
พี่ต่ายมี iPhone 11อัตราด้วย เสียแม็กซ์ให้
<laughs> เสียงแม็กเลย
เอ้ยใจใหญ่นะของพี่เจ๋ย
<laughs> เฮ้ยเมลอนตกใจเลยได้ยินเสียง
<laughs> ไม่ได้ว่าไม่เอาแล้ว เฮ้ยดูมันมุดทำไม เฮ้ยไอ้นี่มันผลักไปมันผลักมันกินโดนเพื่อนมันต้องมากินใกล้เรา
มันทำความสะอาดให้ลูกมัน
อืม
รู้ก็ถีบ
อืม นอนดีๆลูกนอนดีๆให้ลูกกินนม
แต่มันก็เลี้ยงลูกเป็นอยู่แต่มันแค่ต้องออกไปหาอาหารไป
เมลอนอายุกี่ขวบอ่ะ
ใช่แต่มันไม่ค่อยอยู่เหมือนแม่มันไงแม่มัน
กินไปอะไร
แม่
คือไม่หาอะไรกินเลยนะมันนอนให้ลูกกินนมตลอดเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันเลี้ยงแบบโอ้
เลี้ยงดีเกินนะ
ย มันไม่ยอมออกเลยนะ
เออเออเออ
ร้อนยังไงฉันก็อยู่กับลูกของฉันอยู่ตรงนี้แหละโอ
เออเออ้
ไอ้กวัก
ใช่
หวังมันไปละสวรรค์ละ
จนพี่จนจับแยกมันไม่ให้ลูกมันกินนะมันให้ลูกมันกินโอ้
มันผอมเกินใช่ไหม
ย
ให้กินเกินอ่ะนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่ไอเมลอนมันให้กินบ่อยๆอ่ะครั้งบ่อยๆอ่ะ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนมให้นมเสร็จแล้วนะคะ
สวย
อ่ะปิดจบไลฟ์ที่พี่ฝน วันนี้นะคะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ อาพูด ฝากกด
กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ
พูดดีๆสิคะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
อ่า